สวัสดีครับผม Thoma San ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thoma San ครับจานนี้เป็นจานแรกนะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารที่ชื่อว่าทงคัตสึครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับทงคัตสึนะครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทงคัตสึกับคัตสึด้งไม่เหมือนกันนะครับทงคัตสึจะเป็นแบบนี้ครับ คัตสึด้งจะเป็นแบบนี้ครับ ราดข้าวกับไม่ราดข้าวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับคัตสึด้งในวันหลังนะครับวันนี้เรามารู้จักกับทงคัตสึกันก่อนครับ ทงคัตสึนะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นทำมาจากเนื้อหมูครับหั่นเป็นแผ่นหนาประมาณสองเซนติเมตรครับ หรือหนาหรือบางกว่านั้นก็ได้ครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับหมักด้วยเกลือและพริกไทยโรยด้วยแป้งบางๆชุบไข่และเกล็ดขนมปังครับซึ่งเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าปังโกะครับ และนำไปทอดจนสุกครับซึ่งจะนิยมทานกับข้าวสวยครับกับกะหล่ำปีหั่นฝอยซุปเต้าเจี้ยวครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับทงคัตสึไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้วโปรตุเกสเป็นผู้นำเข้าทงคัตสึมายังประเทศญี่ปุ่นและเดิมเรียกว่าคัตสึเรสึครับและเรียกโดยย่อว่าคัตสึครับในภาษาญี่ปุ่นคำว่าคัตสึนะครับแปลว่าชัยชนะหรือคำว่าชนะนั่นเองครับนับเป็นอาหารในเหล่าโยโชกุครับหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าโยโชกุยะ คือร้านอาหารญี่ปุ่นที่ดัดแปลงมาจากอาหารยุโรปในปลายปีคศที่ สิบเก้า ถึงต้นปีคศที่ ยี่สิบ ครับ ถ้าใครหลายๆคนนะครับเคย ดูคลิปของคุณกิจิกิจินะครับที่ที่วางไข่บนข้าวแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็ไหลลงมานะครับนั่นแหละครับอาหารแนวโยโชกุยะครับ คัตสึเรสึนะครับดั้งเดิมนั้นใช้เนื้อวัวปรุงครับส่วนเนื้อหมูที่นิยมกันในปัจจุบัน เริ่มใช้ณร้านอาหารยุโรปแห่งหนึ่งในย่านกินซ่ากรุงโตเกียวเมื่อปีคศ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นั่นเองครับ คำว่าทงคัตสึได้บัญญัติขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับและแพร่หลายไปทั่วโลกจวบจนปัจจุบันนี้ครับ
Wow!
โอเคครับเรารู้จักกับทงคัตสึกันดีแล้วนะครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูวัตถุดิบในการทำทงคัตสึกันก่อนครับมีสันนอกครับแป้งทอดกรอบไข่ไก่เกล็ดขนมปังซอสทงคัตสึซอสงาและก็กะหล่ำปีครับส่วนซอสทงคัตสึกับซอสงานะครับเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายมากนะครับแล้วก็ถูกมากแล้วด้วยส่วนตัวผมซื้อที่แมคโครครับซอสทงคัตสึผมซื้ออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทซอสงาผมซื้อที่หกสิบเก้าบาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซอสงาน่าจะหกสิบเก้าบาทเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายครับราคาราคาถูกด้วยครับโอเคครับเราไปทำอาหารกันเลยครับโอเคครับเรามาเริ่มที่หมูครับ หมูเราใช้เป็นหมูสันนอกนะครับเราทำของทอดแล้วก็อยากให้ไม่อมน้ำมันมากใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะเลี่ยนเอาซะก่อนนะครับ เห็นผังผืดตรงนี้ไหมครับ เราต้องหั่นมันให้หมดนะครับ เราต้องบั้งมันนะครับ ถ้าเกิดไม่บั้งเนี่ยจะทำให้หมูเรางอได้นะครับ เราบั้งเนี่ยก็ห่างๆกันสักนิดนึงครับ ไม่ต้องถี่ก็ได้นะครับ พอแค่ให้มันงอนะครับ โอเค เราบั้งอย่างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราเอาสันมีดหรือว่าใครมีที่ทุบหมูก็เอามาทุบได้เลยครับ การทำอย่างนี้จะทำให้หมูนุ่มนะครับ แล้วก็ชุ่มฉ่ำด้วยครับ ทุบไปตลอดแนวทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ โอเค เราทุบหมูเสร็จแล้วเรามาต่อด้วยกะหล่ำเลยครับ กะหล่ำนะครับ เราตัดส่วนที่เป็นก้านมันออกไปก่อนนะครับ เอาใบใหญ่ออกข้างนอกนะครับ แล้วหั่นอันตัวเล็กก่อนนะครับ เดี๋ยวใบใหญ่เราเข้าไปทำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ซอยได้เลยครับ ซอยไม่ต้องเล็กมากก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครทำเล็กมากไม่ได้ เราก็ค่อยๆหั่นเอาครับ โอเค พอซอยเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปใส่จานพักไว้ก่อนครับ ถ้าใครเอาไปแช่น้ำแข็งได้ยิ่งดีครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาต้องมานั่งกองก็ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับ เรามาเตรียมแป้งทอดกันครับ เราเอาแป้งใส่จานนะครับ แป้งไม่ต้องใส่อะไรนะครับ แล้วเอาหมูลงไปชุบได้เลยครับ เราเกลี่ยแป้งให้ทั่วทั่วหมูเลยนะครับ ให้ทั่วทุกอนูของหมูเลยครับ เราจะทำอย่างนี้ทุกอันนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาเตรียมเกล็ดขนมปังครับ เตรียมไว้เลย แล้วก็ไข่ครับ ไข่ผมใช้สองฟองนะครับ ตีให้เข้ากันครับ แล้วเรานำหมูที่เราชุบแป้งไว้แล้ว เรามาชุบไข่ต่อครับ ชุบให้ทั่วนะครับ จนกว่าหมูมันจะไม่มีสีขาวนะครับ แล้วเรามาชุบเป็ดขนมปังกันต่อครับ เกล็ดขนมปังอย่าบีบมันแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเกล็ดขนมปังมันจะแตกหมดนะครับ แล้วก็ชุบแล้วก็คลุมให้ทั่วเลยครับ ทำทั้งสองด้านนะครับ ตรงไหนเห็นหมูเราชุบให้หมดครับ เราก็จะได้แผ่นสวยๆอย่างนี้มาครับ เราก็จะทำอย่างนี้ทุกอันครับ โอเคครับ เราทำทุกอันแล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับ เตรียมตัวทอดครับ เราตั้งน้ำมันได้เลยครับ ตั้งน้ำมันร้อนหรือไม่ร้อนแล้วก็เอาเกล็ดขนมปังจุ่มไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันฟูนะครับ ถ้าเกิดมันฟูแล้วก็เอาหมูลงไปได้ครับ น้ำมันเราใช้น้ำมันไม่ร้อนมากนะครับ ไฟกลางเกือบอ่อนนะครับ ไม่งั้นแป้งขนมปังจะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกนะครับ เราก็จะทอดอย่างนี้ไปเลยครับ จนกว่าจะเหลืองกรอบนะครับ พอเหลืองกรอบแล้วเราก็เตรียมตัวไปพักได้เลยครับ สะเด็ดน้ำมันแล้วเอาไปพักครับ พอเราพักได้ที่แล้วนะครับ การพักหมูการพักเนื้อของทอดของที่ทอดนะครับจะดึงน้ำที่มันจะปล่อยออกมากลับเข้าสู่เนื้อหมูนะครับ และจะทำให้หมูชุ่มฉ่ำครับโอเคครับ เราจัดจานกันต่อเลยครับ พอผมจัดจานอย่างนี้นะ ต้นหอมนะครับ ผมเอามาใส่เพราะผมแก้เลี่ยนเฉยๆนะครับ ปกติเขาไม่ใส่กันนะครับ ผมชอบต้นหอมผมก็เลยใส่ต้นหอมนะครับ แล้วราดซอสทงคัตสึที่เราเตรียมไว้เลยครับ ส่วนกะหล่ำปีก็ใส่น้ำมันงาครับ โอเคครับ เตรียมกินได้เลยครับ
ชิม
ผมให้แฟนผมเป็นคนชิมอาหารนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ จานหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอรับชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย